รายวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า งานประดิษฐ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่องประเภทของงานประดิษฐ์และวัสดุในท้องถิ่น อื่นเลยนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ รู้จักและเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ของใช้ได้อย่างเหมาะสม สอง ประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ตามขั้นตอน ด้วยความเหมาะสม ประหยัด และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสำหรับในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า งานประดิษฐ์ คือเนื้อหาบทสุดท้ายแล้วนะคะ ในสำหรับเทอมนี้ที่น้องๆจะได้เรียนกันนะคะ และในวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า งานประดิษฐ์ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ก็คือ เรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์ และวัสดุในท้องถิ่นค่ะเราจะมาเริ่มกันที่เนื้อหาประเภทของงานประดิษฐ์กันก่อนเลยนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่น มาทำเป็นของเล่น เป็นสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆ เช่นของเล่น ของใช้ หรือนำมาตกแต่งสิ่งของ เพื่อเพิ่มความสวยงามและน่าสนใจ งานประดิษฐ์โดยทั่วไปนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง ของเล่น สอง ของใช้ สาม ของตกแต่งค่ะเรามาดูกันที่ของเล่นกันก่อนเลยนะคะ ของเล่น ของเล่นเป็นสิ่งของที่ให้ความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ พัฒนากล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหว ของเล่นนะคะ เช่น ภาพที่แรกเลยนะคะ ก็คือกังหันลมนะคะ กังหันลมให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ต่อไปนะคะ รถจากขวดพลาสติก ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนกันนะคะ โทรศัพท์กระป๋องให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน อีกทั้งช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะคะ หน้ากากกระดาษและมงกุฎแฟนซี พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน สุดท้ายนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้กับน้องๆก็คือ ว่าวกระดาษนะคะ ว่าวกระดาษให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และพัฒนาการเคลื่อนไหวเช่นกันค่ะ สอง ของใช้นะคะ ของใช้เป็นสิ่งของสำหรับใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะ ภาพแรกนะคะคืองานประดิษฐ์ก็คือซองกรรไกรที่เย็บจากผ้านะคะ ใช้ใส่กรรไกรค่ะ สองนะคะ เป็นพัดที่ทำมาจากกระดาษนะคะ ใช้พัดให้คลายความร้อน สามนะคะ กล่องใส่ของจากกระดาษใช้เก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ สี่ กระป๋องออมสินนะคะ จากขวดนมใช้เก็บเงินค่ะ สาม ของตกแต่งนะคะ ของตกแต่งเป็นสิ่งของที่ใช้ประดับตกแต่งให้สวยงาม และแปลกใหม่ขึ้น เช่นตกแต่งเสื้อผ้า อาคารสถานที่ ภาพแรกเลยนะคะก็คือเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดที่ทำมาจากเกล็ดปลา ใช้ประดับตกแต่งเสื้อผ้า ต่างหู ต่างหูที่ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ ใช้เป็นเครื่องประดับได้ สามนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์จากกระดาษย่น ใช้ตกแต่งบ้าน สุดท้ายนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างให้กับนักเรียนก็คือ เครื่องแขวนจากเปลือกหอยนะคะ ใช้ตกแต่งบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ